สัมผัสตรงนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงยอมใจอ่อน ในศิลปะแห่งการเข้าหาและเอาชนะใจการใช้คำพูดอาจไม่ใช่เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเสมอไปบางครั้งเพียงแค่ท่าทีเล็กๆน้อยๆการสัมผัสที่ถูกจุดและการกระทำที่ละเอียดอ่อนก็สามารถปลุกเร้าทุกประสาทสัมผัสของผู้หญิงทำให้เธอหลงไหลได้อย่างไม่ทันตั้งตัวผู้ชายหลายคนยังคงคิดว่าการจะทำให้ผู้หญิงยอมใกล้ชิดนั้นต้องอาศัยคำหวานของขวัญราคาแพงหรือการนัดเดทที่แสนโรแมนติก แต่ในความเป็นจริงหากคุณเข้าใจร่างกายและจิตใจของผู้หญิงอย่างลึกซึ้งคุณก็สามารถปลุกความปรารถนาในตัวเธอได้ด้วยการสัมผัสเพียงแผ่วเบาแล้วจุดไหนกันละบนร่างกายของผู้หญิงที่เมื่อสัมผัสแล้วเธอไม่เพียงแต่ไม่ขัดขืนแต่ยังเป็นการยอมรับอย่างเงียบๆและจะสัมผัสอย่างไรให้ถูกวิธีโดยไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เรามาค้นหาความลับนี้ไปพร้อมๆกันอย่างมีศิลปะและเข้าใจในธรรมชาติของสตรี หนึ่ง การผสมผสานระหว่างจิตวิทยาและอารมณ์ในการกระตุ้นความรู้สึกของผู้หญิง ก่อนจะลงลึกถึงจุดอ่อนไหวบนร่างกายสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องเข้าใจคือผู้หญิงไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยการสัมผัสทางกายเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงอารมณ์และจิตใจด้วยไม่เหมือนกับผู้ชายที่อาจรู้สึกดึงดูดได้ง่ายจากภาพที่เย้าวนหรือการสัมผัสโดยตรง ผู้หญิงต้องการความเชื่อมโยงทางใจและอารมณ์ก่อนที่ร่างกายของเธอจะตอบสนองการสัมผัสจะทรงพลังก็ต่อเมื่อเกิดขึ้นในบริบทที่เหมาะสมซึ่งเป็นตอนที่เธอรู้สึกปลอดภัยสบายใจไว้วางใจและมีความสนใจในตัวคุณอยู่แล้วหากคุณจู่โจมสัมผัสจุดที่อ่อนไหวโดยที่ยังไม่มีสายสัมพันธ์ที่ดีพอ เธออาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกว่าถูกล่วงเกินได้ ในทางกลับกันหากคุณสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกได้สำเร็จการสัมผัสที่นุ่มนวลจะกลายเป็นสัญญาณที่ทรงพลังในการบลุกเร้าความต้องการจากภายในของเธอ ดังนั้นกุญแจดอกแรกที่จะทำให้ผู้หญิงนิ่งเฉยและยอมมอบใจให้ก็คือการสร้างความรู้สึกที่ดีสร้างความไว้วางใจและทำให้เธอรู้สึกเป็นคนพิเศษก่อนที่จะสัมผัสส่วนใดๆก็ตาม สอง จุดอ่อนไหวบนร่างกายสัมผัสให้ถูกที่ถูกเวลา นี่คือบริเวณต่างๆบนร่างกายของผู้หญิงที่สามารถกระตุ้นความรู้สึกซาบซ่านได้อย่างรุนแรงหากคุณรู้วิธีสัมผัสอย่างถูกต้อง ลำคอ บริเวณที่เย้ายวนและเต็มไปด้วยความลึกลับ ลำคอเป็นหนึ่งในจุดที่น่าดึงดูดที่สุดบนร่างกายของผู้หญิงเสมอมาบริเวณนี้เป็นที่รวมของเส้นประสาทจำนวนมากและมีผิวหนังที่บอบบางและไวต่อความรู้สึกเมื่อสัมผัสที่ลำคอโดยเฉพาะการลูบไล้เบาๆหรือจุมพิตแผ่วเบาผู้หญิงจะรู้สึกซาบซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย โอวิธีสัมผัสที่มีประสิทธิภาพใช้ปลายนิ้วลูบไล้เบาๆจากใต้คางลงมายังกระดูกไหปลาร้ามอบรอยจูบแผ่วเบาที่ซอกคอพร้อมกับใช้ลมหายใจอุ่นๆเพื่อเพิ่มผลกระตะ อุลูบไล้บริเวณท้ายทอยเบาๆขณะที่โอบกอดเธอจากด้านหลังจะทำให้เธอรู้สึกถึงความรักและการปกป้องไปพร้อมกัน ท้ายทอยจุดไวต่อความรู้สึกที่ถูกลืม บริเวณท้ายทอยมีปลายประสาทรับความรู้สึกอยู่เป็นจำนวนมากทำให้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกกระตุ้นได้ง่ายที่สุดเมื่อถูกสัมผัสที่ท้ายทอยผู้หญิงมักจะมีปฏิกิริยาสะดุ้งเล็กน้อยซึ่งเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังถูกกระตุ้นตามธรรมชาติ โอวิธีสัมผัสที่มีประสิทธิภาพวางมือที่ท้ายทอยของเธออย่างนุ่มนวลขณะที่จูบเธอจะสร้างความรู้สึกของการเป็นผู้นำและการควบคุมใช้ปลายนิ้วคลึงเบาๆที่ท้ายทอยขณะที่เธอกำลังผ่อนคลายเพื่อสร้างความรู้สึกสบายและใกล้ชิด ใบหูประตูสู่ความรู้สึกที่รุนแรง ใบหูเป็นหนึ่งในบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุดของผู้หญิงบางคนอาจรู้สึกถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงเพียงแค่การสัมผัสหรือได้ยินเสียงกระซิบข้างหู โอวิธีสัมผัสที่มีประสิทธิภาพ กระซิบคำพูดหวานๆข้างหูพร้อมกอ ฮับลมหายใจอุ่นๆเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนใช้ปลายนิ้วลูบไล้เบาๆที่ติ่งหูหรือลูบเบาๆบริเวณหลังใบหูหากเธอชอบอาจลองจูบเบาๆที่ใบหูเพื่อเพิ่มความรู้สึกใกล้ชิด เอว พื้นที่เชื่อมต่อที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เอวเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างร่างกายส่วนบนและส่วนล่างสามารถสร้างแรงกระตุ้นได้อย่างมากเมื่อถูกสัมผัส โอวิธีสัมผัสที่มีประสิทธิภาพวางมือบนเอวของเธออย่างนุ่มนวลเมื่อโอบกอดจากด้านหลังลูบไล้บริเวณบั้นเอวเบาๆเป็นวงกลมเล็กๆเพื่อสร้างความรู้สึกผ่อนคลายขณะเต้นรำหรือเดินเคียงข้างกันการสัมผัสที่เอวเบาๆก็สามารถสร้างความผูกพันและกระตุ้นความรู้สึกได้ ฝ่ามือตำแหน่งที่คาดไม่ถึงแต่ทรงพลัง ฝ่ามือเป็นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกที่น้อยคนจะให้ความสนใจการสัมผัสเบาๆที่กลางฝ่ามือสามารถสร้างความรู้สึกอบอุ่นใกล้ชิดและกระตุ้นอารมณ์ได้อย่างมาก โอวิธีสัมผัสที่มีประสิทธิภาพกุมมือของเธอเบาๆและใช้นิ้วโป้ง ลูบไล้ที่หลังมือของเธอขณะพูดคุยลองใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่ฝ่ามือของเธอเบาๆเพื่อเพิ่มความเชื่อมโยงทางอารมณ์ สาม วิธีสัมผัสที่เธอไม่อาจปฏิเสธ ช้าๆและนุ่มนวลไม่ควรรีบร้อนหรือหยาบกระด้างปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ใช้สายตาประกอบการสบตากันอย่างลึกซึ้งจะทำให้การสัมผัสนั้นดูเย้ายวนขึ้นหลายเท่า สังเกตปฏิกิริยาของเธอหากเธอไม่หลบเลี่ยงแถมยังผ่อนคลายหรือหลับตาพริ้มนั่นคือสัญญาณว่าคุณมาถูกทางแล้ว การทำให้ผู้หญิงยอมนิ่งและเปิดใจให้นั้นไม่ได้อยู่ที่การสัมผัสให้ถูกจุดเพียงอย่างเดียวแต่ที่สำคัญกว่าคือวิธีที่คุณสร้างความรู้สึกให้เธอผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยอารมณ์พวกเธอต้องการรู้สึกปลอดภัยไว้วางใจและเป็นที่รักก่อนที่จะพร้อมมอบความใกล้ชิดทางกาย จงจำไว้ว่าศิลปะแห่งการสัมผัสไม่ได้อยู่ที่ความรุนแรงแต่อยู่ที่ความละเอียดอ่อนเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้หญิงจะหลงใหลในตัวคุณและยอมมอบกายมอบใจให้อย่างมีความสุขที่สุด ภาษากายของผู้หญิง สัญญาณเชิญชวนที่ผู้ชายต้องรู้ ตั้งแต่โบราณกาลภาษากายเป็นหนึ่งในรูปแบบการสื่อสารที่สำคัญที่สุดของมนุษย์โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพียงแค่สายตาท่าทางหรือการเคลื่อนไหวคนเราก็สามารถส่งสารมากมายไปยังอีกฝ่ายได้โดยเฉพาะในเรื่องความรักและความดึงดูดทางเพศภาษากายมีบทบาทสำคัญในการแสดงออกถึงความสนใจความปรารถนาหรือแม้กระทั่งคำเชิญชวนที่แฝงนัยยะเอาไว้ ในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงผู้หญิงมักจะมีวิธีแสดงความสนใจที่ละเอียดอ่อนและมีศิลปะแทนที่จะพูดออกมาตรงๆพวกเธอมักจะใช้ร่างกายเป็นสื่อในการส่งสัญญาณไปยังผู้ชายที่เธอสนใจ สัญญาณเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นไปตามสัญชาตญาณแต่ยังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมสังคมและนิสัยส่วนตัวอีกด้วย และเมื่อผู้หญิงต้องการสร้างความประทับใจหรือเชื้อเชิญผู้ชายพวกเธอมีแนวโน้มที่จะอวดส่วนไหนของร่างกายเป็นพิเศษ นี่คือสิ่งที่เราจะมาค้นพบกันในบทความนี้ หนึ่ง เรียวขาสัญลักษณ์ของความสง่างามและเย้าวน เรียวขาเป็นหนึ่งในอวัยวะที่ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดของผู้หญิงโดยเฉพาะในสายตาของผู้ชาย เมื่อต้องการดึงดูดสายตาผู้หญิงมักจะเผลอเน้นไปที่เรียวขาของตนเองผ่านท่ายืนท่านั่งหรือแม้กระทั่งการแต่งกาย เมื่อใส่กระโปรงหรือกางเกงขาสั้น พวกเธออาจจะนั่งไขว่ห้างเพื่อสร้างให้ขาดูเรียวยาวและน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ผู้หญิงบางคนมีนิสัยแกว่งขาเบาๆหรือลูบไล้บริเวณต้นขาขณะนั่งเพื่อตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามในการดึงความสนใจของอีกฝ่ายมายังบริเวณนี้ เมื่อสวมรองเท้าส้นสูงพวกเธอก็จะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและนุ่มนวลขึ้นเพื่อขับเน้นความงามของเรียวขา นอกจากนี้ในระหว่างการสนทนาหากผู้หญิงหันปลายเท้าเข้าหาผู้ชายตลอดเวลานั่นเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังให้ความสนใจเขาเป็นอย่างมาก ในทางกลับกันหากปลายเท้าหันออกไปทางอื่นอาจเป็นไปได้ว่าเธอไม่ได้ ห่อสนใจเขาจริงๆ สอง ไหปลาร้าและลำคอสัญลักษณ์ของคำเชิญชวนที่นุ่มนวล กระดูกไหปลาร้าและลำคอเป็นบริเวณที่ดูบอบบางแต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์ของผู้หญิง เมื่อผู้หญิงต้องการดึงดูดความสนใจเธออาจจะเสยผมไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อเผยให้เห็นลำคอและไหปลาร้าสร้างความรู้สึกสง่างามและเป็นผู้หญิง การกระทำบางอย่างเช่นการสัมผัสลำคอเบาๆการดึงปกเสื้อเล็กน้อยหรือการสวมเครื่องประดับที่โดดเด่นบริเวณนี้ล้วนเป็นวิธีทางอ้อมในการดึงดูดสายตาของผู้ชายในการสื่อสารหากผู้หญิงเอียงคอเล็กน้อยลูบไล้ลำคอหรือเผยให้เห็นไหปลาร้าเป็นครั้งคราวขณะเคลื่อนไหวนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนของการเชื้อเชิญ สาม เรือนผมอาวุธแห่งเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยความเป็นหญิง เส้นผมไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้หญิงแสดงความน่าดึงดูดของตนเองผู้หญิงที่กำลังสนใจใครสักคนมักจะสัมผัสผมตัวเองบ่อยขึ้นลูบผมโดยไม่รู้ตัวหรือทัดผมไว้หลังหูเอ เพื่อเผยให้เห็นใบหน้า การเล่นผมม้วนผมรอบนิ้วหรือแม้กระทั่งการสะบัดผมเบาๆไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกน่ารักแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าเธอต้องการได้รับความสนใจผมที่นุ่มสลวยและมีน้ำหนักยังเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพที่ดีความเป็นผู้หญิงและความเซ็กซี่ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงจำนวนมากจึงให้ความสำคัญกับการดูแลเส้นผม สี่ ริมฝีปากคำเชิญชวนที่ไร้เสียง หากดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจริมฝีปากก็คือประตูสู่ความเย้ายวนเมื่อต้องการดึงดูดผู้ชายผู้หญิงมักจะเน้นที่ริมฝีปากของตัวเองด้วยการทาลิปสติกสีสดการกัดหรือเม้มริมฝีปากเบาๆอย่างมีจริตบางคนยังมีนิสัยเลียริมฝีปากเบาๆขณะสนทนาสร้างคำเชิญชวนที่มองไม่เห็นจนทำให้อีกฝ่ายยากที่จะละสายตา หากคุณสังเกตดีๆเมื่อผู้หญิงชอบใครสักคนเธออาจจะยิ้มบ่อยขึ้นและรอยยิ้มของเธอก็จะดูอ่อนหวานและนุ่มนวลเป็นพิเศษ ห้า เอวและสะโพกแรงดึงดูดตามธรรมชาติ เอวที่คอดและส่วนโค้งงอขอ และสะโพกเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์ในสายตาของผู้ชายเมื่อต้องการดึงดูดความสนใจพวกเธออาจจะวางมือบนเอวเพื่อโป๊ท่าเน้นส่วนโค้งของร่างกาย ขณะเคลื่อนไหวพวกเธอก็มีแนวโน้มที่จะขยับสะโพกเล็กน้อยเพื่อสร้างความพริ้วไหวและนุ่มนวลนี่ไม่ใช่แค่การกระทำโดยไม่รู้ตัวแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงและความน่าดึงดูด หก สายตากุญแจที่ทรงพลังที่สุด สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือสายตาการจ้องมองอย่างลึกซึ้งการกระพริบตาช้าๆหรือการชำเลืองมองอย่างขี้เล่นสามารถสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดใดๆเมื่อผู้หญิงสบตากับใครสักคนนานกว่าปกตินั่นเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังสนใจคนคนนั้นในหลายกรณีสายตาสามารถกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังช่วยให้ผู้หญิงดึงดูดและควบคุมความสนใจของอีกฝ่ายได้อย่างมีศิลปะและมีประสิทธิภาพ ภาษากายเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ทรงพลังช่วยให้คนเราเข้าใจกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดเมื่อผู้หญิงต้องการดึงดูดความสนใจของผู้ชายเธอจะมีแนวโน้มที่จะเน้นย้ำส่วนที่เซ็กซี่บนร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติแต่เต็มไปด้วยศิลปะตั้งแต่เรียวขาที่สง่างามเอวที่โค้งงอไปจนถึงสายตาที่ลึกซึ้งและรอยยิ้มที่ชวนหลงไหลทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเธอกำลังส่งข้อความลับๆเกี่ยวกับความสนใจและความดึงดูด หากคุณรู้จักสังเกตและอ่านสัญญาณเหล่านี้คุณจะสามารถรับรู้ได้อย่างง่ายดายเมื่อมีใครบางคนกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับคุณและบางครั้งเพียงแค่ความช่างสังเกตเล็กน้อยก็อาจเป็นการเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้นและแสนหวานได้ ลักษณะของผู้หญิงเจ้าชู้สังเกตได้อย่างไร ในสังคมไทยภาพลักษณ์ของผู้หญิงมักจะผูกติดอยู่กับความรักเดียวใจเดียวความอ่อนโยนและความทุ่มเทในความรักและการแต่งงานอย่างไรก็ตามไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะเป็นเช่นนั้นมีบางคนที่มีแนวโน้มเจ้าชู้ชอบความแปลกใหม่ไม่พอใจกับความสัมพันธ์เพียงหนึ่งเดียวและมอ อาจจะมองหาความตื่นเต้นทางใจจากผู้คนหลากหลาย ผู้หญิงที่มีนิสัยเจ้าชู้มักจะดูออกได้ไม่ง่ายในทันทีเพราะพวกเธอมักจะมีชั้นเชิงในการวางตัวและซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้แต่หากสังเกตดีๆเราจะสามารถมองเห็นได้จากพฤติกรรมที่เป็นลักษณะเฉพาะแล้วสัญญาณอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเจ้าชู้ มาทำความเข้าใจผ่านบทความนี้กัน หนึ่ง ต้องการเป็นจุดสนใจของผู้ชายเสมอ หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของผู้หญิงเจ้าชู้คือพวกเธอต้องการเป็นศูนย์กลางของความสนใจอยู่เสมอโดยเฉพาะจากผู้ชาย รู้จักแต่งตัวให้ดูดีมีเสน่ห์เพื่อดึงดูดสายตา ชอบได้รับคำชมจากผู้ชายและพยายามทำทุกวิถีทางให้เพศตรงข้ามหันมาสนใจ จงใจสร้างสถานการณ์เพื่อให้คนอื่นต้องหันมามองเช่นหัวเราะหรือพูดคุยเสียงดังหรือแสดงท่าทีที่เย้าวน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเธอก็ต้องการเป็นดาวเด่นในหมู่ผู้ชายเสมอ สอง ชอบโปรยเสน่ห์และหยอกล้อกับผู้ชายหลายคน ผู้หญิงเจ้าชู้มักจะไม่ลังเลที่จะหว่านเสน่ห์หรือแม้กระทั่งมีพฤติกรรมใกล้ชิดกับผู้ชายแม้ว่าตัวเองจะมีคนรักอยู่แล้วก็ตาม ส่งข้อความหรือโทรศัพท์คุยกับผู้ชายอื่นอยู่เป็นประจำ มักจะมีคำพูดหรือการกระทำในเชิงให้ความหวังหรือที่เรียกว่าหยอด ไม่รังเกียจที่จะถูกเนื้อต้องตัวเช่นแตะมือโอบไหล่หรือกอดอย่างสนิทสนมกับผู้ชายที่เพิ่งรู้จัก สำหรับพวกเธอการโปรยเสน่ห์ไม่ใช่แค่นิสัยแต่เป็นวิธีเติมเต็มความต้องการที่จะได้รับความสนใจและการเอาชนะ สาม ใจง่ายและเปลี่ยนใจเร็ว ผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวกะมักจะมีความรู้สึกที่มั่นคงและผูกพันกับคนคนเดียวในระยะยาวในทางกลับกันผู้หญิงเจ้าชู้มักจะหวั่นไหวกับคนใหม่ๆได้ง่ายและเปลี่ยนความรู้สึกอย่างรวดเร็ว มักจะรู้สึกสนใจผู้ชายคนใหม่ที่เพิ่งเจอได้ไม่นาน ไม่ลังเลที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แม้จะยังไม่จบความสัมพันธ์เก่าอย่างเด็ดขาด อารมณ์ความรู้สึกไม่แน่นอนเดี๋ยวร้อนแรงเดี๋ยวเย็นชาไม่จริงจังกับใครเป็นพิเศษ นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพวกเธอรักด้วยอารมณ์ชั่ววูบมากกว่าความจริงใจที่ยั่งยืน สี่ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหลายคน ผู้หญิงเจ้าชู้มักจะไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียวแต่จะเลี้ยงความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไว้หลายๆคนพร้อมกัน ติดต่อกับผู้ชายหลายคนเป็นประจำแต่ไม่เคยเปิดเผยว่าใครคือคนสำคัญที่สุด มีการนัดเจอกันเป็นการส่วนตัวโดยไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ ไม่เคยชัดเจนเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ของตัวเองมักจะตอบแบบกำกวมเสมอ พวกเธอจะเปิดประตูทิ้งไว้หลายบานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ห้า ไม่ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ ผู้หญิงเจ้าชู้มักจะไม่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของความซื่อสัตย์และมีแนวโน้มที่จะหาเหตุผลเข้าข้างการกระทำของตัวเอง มองว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือน่าเบื่อเกินไป มักจะยกเหตุผลมาปกป้องพฤติกรรมการนอกใจเช่นทุกคนมีสิทธิตามหาความสุข ไม่รู้สึกผิดเมื่อต้องโกหกคนรักหรือสามี สำหรับพวกเธอความรักไม่ได้หมายถึงคำมั่นสัญญาระยะยาวแต่เป็นเพียงประสบการณ์ชั่วคราว หก ชอบปิดบังและซ่อนเร้นความสัมพันธ์ ผู้หญิงเจ้าชู้มักมีนิสัยปกปิดความสัมพันธ์ของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ พกโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลาไม่ยอมให้คนรักหรือสามีตรวจสอบข้อความหรือประวัติการโทร ลบประวัติการแชทและตั้งรหัสผ่านที่เป็นส่วนตัว หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงหรือแนะนำผู้ชายคนอื่นๆในชีวิตให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงรู้จัก พวกเธอไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องราวความสัมพันธ์ของตนเองอย่างละเอียด เพื่อที่จะสามารถสานสัมพันธ์กับหลายคนพร้อมกันได้ง่าย เจ็ด ไม่เคยพอใจกับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แม้จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีผู้หญิงเจ้าชู้ก็ยังคงรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอและต้องการมองหาสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าอยู่เสมอ รู้สึกเบื่อหน่ายหรือขาดความรู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ปัจจุบันได้ง่าย มักจะเปรียบเทียบคนรักหรือสามีกับผู้ชายคนอื่นๆ มองหาความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่แทนที่จะพยายามรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ พวกเธอเชื่อเสมอว่ามีผู้ชายที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้าและไม่เคยรู้สึกพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ผู้หญิงเจ้าชู้มีสัญญาณเฉพาะตัวที่หากสังเกตดีๆก็จะสามารถรับรู้ได้พวกเธอต้องการความสนใจจากผู้ชายชอบโปรยเสน่ห์ใจง่ายมีความสัมพันธ์ซับซ้อนและไม่ให้ค่ากับความซื่อสัตย์อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนเจ้าชู้โดยกำเนิดบางคนอาจเปลี่ยนแปลงไปเพราะสภาพแวดล้อมประสบการณ์ส่วนตัวหรือความเจ็บปวดจากความรักในอดีต ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดการขาดความซื่อสัตย์ ในความรักและการแต่งงานสามารถนำมาซึ่งผลกระทบที่เจ็บปวดต่อผู้อื่นและต่อตนเองในทุกความสัมพันธ์ความจริงใจและความซื่อสัตย์ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดความรักที่แท้จริงไม่ต้องการการเอาชนะอยู่ตลอดเวลาแต่ต้องการความเคารพและความผูกพันจากทั้งสองฝ่าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่แอบชอบมักมีอาการแบบนี้ การแอบรักหรือแอบชอบเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่สวยงามแต่ก็ทรมานใจที่สุดเมื่อผู้หญิงแอบชอบใครสักคนเธออาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่ความรู้สึกนั้นกลับแสดงออกผ่านทุกการกระทำสายตาและท่าทีบางครั้งแม้แต่เจ้าตัวเองก็อาจไม่รู้ตัวว่าได้มอบความรู้สึกพิเศษให้กับใครคนหนึ่งไปแล้ว และจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแอบชอบคุณอยู่ มีสัญญาณอะไรบ้างที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่แอบชอบมักจะแสดงออกมาเรามาค้นหาอาการที่ผู้หญิงไม่อาจเก็บซ่อนไว้ได้เมื่อกำลังแอบมีใจให้ใครสักคนกัน หนึ่ง สายตาโกหกไม่เป็น สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของผู้หญิงที่กำลังแอบชอบก็คือสายตาของเธอเมื่อเธอชอบใครดวงตาของเธอมักจะเผลอมองไปที่คนคนนั้นเสมอ แอบมองแต่รีบหลบตาหากคุณจับได้ว่าเธอกำลังมองคุณอยู่แล้วรีบหันไปทางอื่นทันทีที่ถูกจับได้นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ สายตาอ่อนโยนเวลาที่พูดคุยกับคนที่ชอบสายตาของเธอจะดูอ่อนโยนและอบอุ่นเป็นพิเศษเต็มไปด้วยความใส่ใจ มองหาคุณในกลุ่มคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเธอจะมีแนวโน้มที่จะมองหาคุณในฝูงชนโดยไม่รู้ตัว สายตาคือหน้าต่างของหัวใจและผู้หญิงที่แอบชอบก็ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกของตัวเองได้เมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่เธอมีใจให้ สอง หาเรื่องมาอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่แอบชอบจะพยายามหาทางเข้ามาใกล้ชิดคุณเสมอแม้จะเป็นเพียงสถานการณ์เล็กๆน้อยๆก็ตาม เธอมักจะบังเอิญไปปรากฏตัวในสถานที่ที่คุณไปบ่อยๆพยายามเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมด้วย เมื่ออยู่ในกลุ่มใหญ่เธอจะพยายามหาทางนั่งหรือยืนใกล้ๆคุณ การปรากฏตัวบ่อยๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่นั่นคือวิธีที่เธอต้องการจะอยู่ใกล้คุณให้มากขึ้นโดยไม่รู้ตัว สาม ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคุณ ผู้หญิงเมื่อแอบชอบใครมักจะช่างสังเกตและใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคนที่เธอชอบ เธอจำได้ว่าคุณชอบและไม่ชอบอะไรจำได้แม้กระทั่งเรื่องที่คุณเคยเล่าแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ใส่ใจในอารมณ์ของคุณรับรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขหรือกำลังเศร้า หากผู้หญิงคนหนึ่งจำรายละเอียดที่แม้แต่คุณเองก็อาจจะลืมไปแล้วได้เป็นไปได้ว่าเธอกำลังให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษ สี่ ยิ้มบ่อยและสดใสเป็นพิเศษเมื่ออยู่กับคุณ รอยยิ้มเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความรู้สึกเมื่อผู้หญิงแอบชอบใครเธอจะยิ้มบ่อยขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆคนที่เธอชอบ ยิ้มได้แม้กระทั่งกับเรื่องตลกธรรมดาธรรมดาของคุณ รอยยิ้มดูสดใสและเป็นธรรมชาติเมื่อมองมาที่คุณ มีบางครั้งที่เธอยิ้มอย่างเขินอายเมื่อบังเอิญสบตากับคุณ รอยยิ้มคือวิธีที่ผู้หญิงแสดงออกถึงความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้คนที่เธอรัก ห้า วิธีพูดคุยที่เปลี่ยนไปเมื่ออยู่กับคุณ ผู้หญิงที่แอบชอบจะมีวิธีพูดคุยที่แตกต่างออกไปเมื่ออยู่กับคุณเทียบกับคนอื่นๆ น้ำเสียงจะนุ่มนวลและอ่อนโยนลง บางครั้งอาจมีอาการประหม่าพูดตะกุกตะกักเมื่อต้องคุยกับคุณโดยตรง พยายามยืดบทสนทนาออกไปแม้ว่าหัวข้อนั้นจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก เมื่อเธอให้ความสำคัญกับการสนทนากับคุณมากกว่าคนอื่นนั่นแสดงว่าคุณมีตำแหน่งพิเศษในใจเธอ หก มีอาการเขินหรือประหม่าเมื่อคุณเข้าใกล้ ผู้หญิงที่แอบชอบมักจะแสดงอาการประหม่าได้ง่ายเมื่อต้องใกล้ชิดกับคนที่เธอชอบ เธอจะหน้าแดงเมื่อคุณหยอกล้อหรือจ้องตาเธอ หลบสายตาคุณแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะมองคุณอยู่ตลอด ท่าทางดูเก้ๆกังๆไม่เป็นธรรมชาติเมื่ออยู่ใกล้คุณ ความประหม่านี้เป็นสัญญาณว่าเธอกำลังมีใจให้แต่ยังไม่พร้อมที่จะแสดงออก เจ็ด แอบหึงเงียบๆผู้หญิงที่แอบชอบจะไม่สามารถซ่อนความหึงหวงได้เมื่อเห็นคุณสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่น เธอจะเงียบลงเมื่อคุณพูดถึงผู้หญิงคนอื่น สีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเห็นคุณมีความสุขอยู่กับคนอื่น อาจจะพูดในเชิงแซวเล่นแต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยความห่วงใยและความหึงเล็กๆ แม้จะไม่ได้แสดงออกมาชัดเจน แต่ถ้าคุณช่างสังเกตพอจะรับรู้ได้ถึงความหึงเงียบๆนี้ แปด พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ เมื่อผู้หญิงแอบชอบใคร พวกเธอจะพร้อมช่วยเหลือคนที่เธอชอบเสมอโดยไม่มีข้อแม้ เธอมักจะปรากฏตัวเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือเสมอแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เสนอตัวเข้ามาช่วยคุณอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่หวังผลตอบแทน คอยเป็นห่วงสุขภาพและความเป็นอยู่ของคุณเสมอ การช่วยเหลือคือวิธีที่เธอแสดงออกถึงความห่วงใยและต้องการเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณ เก้า ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเมื่อต้องเจอคุณ ผู้หญิงที่แอบชอบมักจะใส่ใจดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่จะได้เจอคนที่เธอชอบ พยายามเลือกเสื้อผ้าที่สวยขึ้นหรือแต่งหน้าเต็มที่กว่าปกติเมื่อมีนัดเจอคุณ มักจะเผลอจัดแต่งทรงผมหรือเสื้อผ้าโดยไม่รู้ตัวเมื่อคุณเดินเข้ามาใกล้ ต้องการสร้างความประทับใจที่ดีให้กับคุณผ่านรูปลักษณ์ภายนอก นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าเธออยากดูน่าดึงดูดในสายตาของคุณ สิบ พยายามยืดเวลาในการมีปฏิสัมพันธ์ ผู้หญิงที่แอบชอบต้องการใช้เวลากับคุณให้นานที่สุด ทักแชทมาก่อนหรือตอบข้อความเร็วกว่าปกติ พยายามหาเรื่องคุยต่อแม้จะเป็นเพียงหัวข้อง่ายๆ สร้างโอกาสที่จะได้เจอคุณบ่อยขึ้นแม้จะเป็นเพียงสถานการณ์บังเอิญ หากเธอพยายามรักษาการติดต่อกับคุณอยู่เสมอแน่นอนว่าคุณมีตำแหน่งพิเศษในใจเธอ ผู้หญิงเมื่อแอบชอบอาจไม่พูดออกมาแต่ความรู้สึกของพวกเธอมักจะแสดงออกผ่านการกระทำและท่าทีเล็กๆน้อยๆเสมอหากคุณสังเกตเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีสัญญาณเหล่านี้หลายข้อเป็นไปได้ว่าเธอกำลังมีความรู้สึกพิเศษให้กับคุณการแอบชอบเป็นความรู้สึกที่สวยงามแต่ก็ท้าทายหากคุณก็มีใจให้เธอเช่นกันอย่าลังเลที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นแต่ถ้าไม่ก็ควรปฏิบัติต่อเธออย่างนุ่มนวลเพื่อไม่ให้หัวใจของเธอต้องเจ็บปวดไม่ว่าอย่างไรการแอบชอบก็เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำเพราะมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่จริงแท้ที่สุดในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง จูบตรงนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงไม่อาจต้านทานได้แม้แต่คนที่มีเจ้าของแล้ว รอยจูบไม่ใช่แค่การแสดงความรักที่โรแมนติกแต่ยังเป็นอาวุธที่ทรงเสน่ห์สามารถปลุกเร้าอารมณ์ที่รุนแรงของใครก็ได้โดยเฉพาะกับผู้หญิงการจูบที่ถูกที่และถูกวิธีสามารถทำให้พวกเธอหวั่นไหวอย่างรุนแรงแม้กระทั่งคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็ตาม แล้วจุดไหนกันบนร่างกายที่เมื่อถูกจูบแล้วจะทำให้ผู้หญิงหลอมละลายและไม่อาจต้านทานได้ และทำไมรอยจูบถึงมีอิทธิพลต่ออารมณ์และจิตใจของผู้หญิงได้รุนแรงขนาดนั้น บทความนี้จะวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งถึงจุดจูบที่เย้ายวนที่สุดบนร่างกายผู้หญิงวิธีการจูบที่ถูกต้องเพื่อกระตุ้นความรู้สึกและเหตุผลว่าทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ยังยากที่จะต้านทานเสน่ห์ของรอยจูบที่สมบูรณ์แบบได้ หนึ่ง ความมหัศจรรย์ของรอยจูบและผลกระทบต่อจิตใจผู้หญิง รอยจูบไม่ใช่แค่การกระทำที่แสดงความใกล้ชิดแต่ยังกระตุ้นประสาทสัมผัสอย่างรุนแรงทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขเช่นออกซิโทซินและโดพามีนฮอร์โมนเหล่านี้ช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกผูกพันเป็นที่รักและเคลิบเคลิ้มไปกับช่วงเวลานั้น สำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วหากชีวิตสมรสขาดความโรแมนติกหรือชีวิตบนเตียงเริ่มจืดจางรอยจูบที่ถูกที่จากผู้ชายคนอื่นอาจปลุกความรู้สึกที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งนี่คือคำอธิบายว่าทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วก็ยังยากที่จะต้านทานแรงดึงดูดของรอยจูบที่เต็มไปด้วยความปรารถนาได้ สอง ตำแหน่งบนร่างกายยศ นี่เมื่อถูกจูบจะทำให้ผู้หญิงไม่อาจต้านทาน ริมฝีปากตำแหน่งในตำนานของรอยจูบ ริมฝีปากเป็นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุดบนร่างกายรอยจูบที่ลึกซึ้งเชื่องช้าและนุ่มนวลสามารถทำให้ผู้หญิงสูญเสียการควบคุมได้โดยเฉพาะเมื่อมันมาพร้อมกับสายตาที่ลุ่มหลงและลมหายใจอุ่นๆโอเทคนิคการจูบที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหล จูบอย่างแผ่วเบาและช้าๆเพื่อสร้างความรู้สึกหวานซึ้งและโรแมนติก จูบอย่างลึกซึ้งและหนักแน่นเมื่ออารมณ์พลุ่งพล่านเพื่อเพิ่มแรงกระตุ้น หยอกล้อกับริมฝีปากเช่นการขบเบาๆดูดดึงริมฝีปากล่างหรือเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าเพื่อเพิ่มเสน่ห์ ผู้ชายที่รู้วิธีการจูบไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกตื่นเต้นแต่ยังปลุกความรู้สึกที่อยู่ลึกสุดในหัวใจของเธอ ท้ายทอยและลำคอจุดปลุกทุกประสาทสัมผัส ลำคอและท้ายทอยเป็นหนึ่งในจุดที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุดบนร่างกายผู้หญิงเมื่อถูกจูบเบาๆที่บริเวณนี้พวกเธอจะรู้สึกซาบซ่านไปทั่วทั้งร่างกายการจูบที่ลำคอให้ความรู้สึกทั้งโรแมนติกและเย้ายวนทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมและอาจทำให้พวกเธอเคลิบเคลิ้มจนลืมตัวหากผสมผสานกับลมหายใจอุ่นๆแทบจะไม่มีผู้หญิงคนไหนที่สามารถต้านทานเสน่ห์นี้ได้ ใบหูเขตต้องห้ามที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ใบหูเป็นหนึ่งในอวัยวะที่ไวต่อความรู้สึกแต่กลับถูกมองข้ามบ่อยครั้งรอยจูบแผ่วเบาที่ใบหูหรือเสียงกระซิบด้วยน้ำเสียงทุ้มๆสามารถทำให้ผู้หญิงสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น โอวิธีทำให้ผู้หญิงเคลิบเคลิ้มเมื่อจูบที่หู จูบเบาๆที่ใบหู ขบเบาๆเพื่อสร้างความรู้สึกที่น่าตื่นเต้น กระซิบคำหวานข้างหูลมหายใจอุ่นๆจะทำให้เธอขนลุกด้วยความซาบซ่าน การผสมผสานระหว่างการสัมผัสและเสียงนี่เองที่ทำให้ใบหูเป็นหนึ่งในจุดจูบที่น่าหลงใหลที่สุด กระดูกไหปลาร้าความงามที่เย้ายวนจนไม่อาจปฏิเสธ กระดูกไหปลาร้าคือสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่เมื่อถูกจูบที่บริเวณนี้ผู้หญิงมักจะรู้สึกเหมือนได้รับความรักและความปรารถนารอยจูบเบาๆพร้อมกับการวางมือบนไหล่ของเธอสามารถสร้างประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลงด้วยเหตุนี้การจูบที่ไหปลาร้าจึงเป็นหนึ่งในกลวิธีที่ทำให้ผู้หญิงยากที่จะต้านทาน แผ่นหลังจุดที่ทำให้ผู้หญิงสั่นสะท้านด้วย ยาความสุข แผ่นหลังเป็นจุดที่คาดไม่ถึงแต่กลับไวต่อความรู้สึกอย่างยิ่งรอยจูบเบาๆไล่ไปตามแนวกระดูกสันหลังสามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมดูแลและยังช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศได้อีกด้วยหากผู้ชายรู้วิธีผสมผสานการจูบที่แผ่นหลังเข้ากับการเล้าโลมอื่นๆแทบไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะต้านทานความรู้สึกนั้นได้ สาม ทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่มีสามีแล้วก็ยังยากที่จะต้านทาน หลายคนคิดว่าเมื่อผู้หญิงแต่งงานแล้วพวกเธอจะมีภูมิคุ้มกันต่อรอยจูบที่ร้อนแรงแต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปมีเหตุผลบางประการที่ทำให้แม้แต่ผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วก็ยังอาจหวั่นไหวกับรอยจูบที่สมบูรณ์แบบได้ ความรู้สึกที่ขาดหายไปหากสามีไม่ใส่ใจหรือไม่มอบรอยจูบที่ดูดดื่มให้เหมือนเคยพวกเธออาจหวั่นไหวได้ง่ายกับคนอื่นที่รู้วิธีจูบและแสดงความรู้สึก ความโหยหาความรู้สึกใหม่ๆหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายปีผู้หญิงอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับท่าทีที่คุ้นเคยของสามีรอยจูบที่ไม่คาดฝันจากคนอื่นอาจปลุกความรู้สึกที่เธอคิดว่าหายไปแล้วให้กลับคืนมา ผลกระทบทางชีวภาพดังที่กล่าวไปรอยจูบกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขเมื่อผู้ชายจูบอย่างถูกวิธีผู้หญิงจะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์ที่ยากจะถอนตัว รอยจูบที่ถูกวิธีไม่ใช่แค่การกระทำทางกายแต่สามารถปลุกเร้าอารมณ์ที่รุนแรงภายในตัวผู้หญิงได้โดยเฉ พาเมื่อถูกจูบในจุดที่อ่อนไหวผู้หญิงจะรู้สึกเป็นที่รักได้รับการทนุถนอมและบางครั้งก็ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดนั้นได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าในความรักและชีวิตคู่อย่าได้มองข้ามพลังของรอยจูบเป็นอันขาดผู้ชายที่รู้วิธีจูบไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้หญิงของตนเองมีความสุขแต่ยังสามารถรักษาไฟรักให้คงอยู่ได้ยาวนานและในทางกลับกันหากผู้ชายไม่ใส่ใจการแสดงความรักที่โรแมนติกเช่นรอยจูบอีกต่อไปเขาอาจสูญเสียผู้หญิงของเขาไปให้กับคนที่รู้จักคุณค่าของมันมากกว่า